น้องแฝด
สมาร์ทตอที นางเอกสาววัชราพร
ลูกแฝดบอก
เพชรบ้านแพง
ไทเมอร์ จ้า มื่อนี้เป็นผู้ใดมื่อนี้ บ่รู้บอกโอ้ย
สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอยหอดไว้เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละนอ ผู้เคยนั่งทาเมื่อคืนผ่านมาไอ้สุดทิมรอจนน้ำตาไหลคอมือนี้นอรออายบ่เห็นกระสาดกระเซ็นใจเป็นบีบอนบีบอนหัวใจออกหอนคือถึงก้อนที่ผ่านไปโยนสำนางเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้นอน้องละใจล้นคือพ่อแต่คนเคยให้ แรงใจ ถ้านางกับสีนางตัวบัดนี้ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเวิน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 หนาวสวัสดีเรื่องหาดบันคิงไอ้บ่จริงใจเข้ามาหาวาสนาเฮาน้องน้องสามนางอีกน้อยน้องยังน้อยกว่าเขาอยู่ที่เสียงก็พ่อสำนีหน้าก็พ่อสำนีก็เลยหลงหักนะ แต่บ่ไปยังศาสลาของเฮามันดอยอายอย่าไปลอยลอยยิ้มนางน้อยให้คอยหามหอนบ่คือตอนละอาอายจังมากอายจังสอนนางอีกไงเจ้าติดอ่อนตอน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 นำเขา ยังไงจ้า อยากเศร้าลำขึ้นมาบ้านแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่ที่สู่แหงไว้บ่นอนใจคือมาทอน้ำตาไหลผู้ถ้าลำบ่แลบ่สู้น้องคอยน้องคอยพาอยู่ให้ขึ้นมาอยู่แรงใจให้ แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายคนรอวังไล่เด้อลาลืมง่ายสาวพาโปเปสีสเกตบ้านน้องบ่ห่างไหลลางแม่นหักใจไหมเป็นพี่น้องกาสิขาเป็นอายเป็นหมาน้องกาสิก่อนเคียนเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 ของอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอ้ยคำดวงใจให้คืนคมให้คืนคม
Thank you Thank you ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง ขอบคุณเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานทุกทุกท่านกันแล้วกันครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาของลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว ให้พี่น้องทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเด้อ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้าน ถูกหวยร้อยเบอร์ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเมื่อเอิญสู่ขวสุขคนนะพี่น้องเด้ มาแรกลูกหลานที่งานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ จังไหนก็อย่าลืมนำไปให้แรงเชียร์แรงใจเด้อใกล้มองไหนไปให้แรงเชียร์แรงใจมาดีวันนี้ต้องขอบคุณพี่อ้อมและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆชีวิตต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ขออนุญาตประกาศประชาสัมพันธ์นะครับบัตรประชาชนท่านใดหล่นหายนายพงศกรเสืบจันทร์ให้มารับที่หลังเวทีนะครับประกาศอีกครั้งนะครับผมนายพงศกรเสืบจันทร์นะครับผมบัตรประชาชนใครหายให้มารับที่หลังเวทีนะครับขอบพระคุณพี่น้อง FC นะครับผมจากสมเกียรติครับ
ต่อแถวนะครับต่อแถวนะครับต่อแถวนะครับไปได้ไวขึ้นครับเพราะน้องต้องเดินทางไกลครับ ง่วงแล้วง่วงแล้วตี 5แล้วครับ บุรีรัมย์ครับลำไปมาก ถ่ายรูปต่อแถวเลยนะครับใครจะถ่ายรูปกับน้องครับ น้องต้องเดินทางอีก200 กิโลนะครับ เวลาพักผ่อน ลำไปมาศครับลำไปมาศบุรีรัมย์
ถามผู้นี้ถามผู้นี้ถามเด็กถามผู้นี้ เบิ่งสายตา
มักสองนี่จังได20 23 24ในเด้อ
สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ จบเตล่าแล้วครับ ตอนนี้อุ๋งอิ๋งยังอยู่หน้าเวที รับคะแนนรับเฮ็ดจาก FC ครับ มื้อนี้กอกสมบูรณ์ถือว่าสมบูรณ์สมซื่อครับ
ใครขึ้นไปนั่งบัลลังก์แล้ว 200 กิโล
ครับ
200เท่าไหร่
250ครับ
250ประมาณนะ เอาเส้นไหนเส้นตะแก้วหรือ
เขาปักครับ
ขึ้นเขาปักในตะโกนนะ
ครับ
เดี๋ยวพี่ฟ้าฟ้าเด้อมาไปนี่เอ้ยผู้รู้มา อันนี้อีก
สองสามยี่
อี
สองสามยี่แถว
ไม่ลืมพระคุณ ที่ได้การุ
ติดตามมา80 ปีแล้ว
ฮัลโหล
เข้าขายเลยนะครับ
เหมือนเป็นกับว่าเวที
อาจารย์เป็น
ไล่ลูกคนลูกแพ้บาทนี่
เอ้า พระเอกวัดไปแล้วคนไหนยังอยู่ค่ะพ่อการใช่ไหมนี่ นี่ถามพ่อการใช่พ่อการใช่
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับ อย่าลืมด้วยครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่กดติดตามให้ป๋าโก้ด้วยครับป๋าโก้ลำเพลิน OFFlClAL ครับ ไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับที่รับชมครับพี่น้องครับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คนใดอุ้มคนใดอิงก่อนน่ะ